วันนี้นะคะติ๊กจะพามาชมรถนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ของร้าน ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์ ของเรานะคะ คันนี้เป็น Ford EcoSport ค่ะลูกค้าขา หนึ่งจุดห้า Titanium นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก ในราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ และก็รับไปด้วยนะคะ ในเรื่องของส่วนลดเงินดาวน์ถึง สามหมื่น บาทค่ะลูกค้า คันนี้นะคะจะเหลือราคาจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้ในเรื่องของโปรโมชั่นค่ะ ขับฟรีนะคะ จ่ายคนละครึ่ง หก เดือน มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ เป็นไฟซีนอนนะคะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวค่ะ มีกระจังหน้านะคะ สวยงาม มีในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกแถมมาด้วย คันนี้นะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยทั้ง สี่ จุดค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของกล้องมองหลังด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับเบาะหนังทั้งคันค่ะลูกค้าค่ะ มีในเรื่องของที่พักแขนให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะอย่างที่แจ้งไว้นะว่าเป็นเกียร์ออโต้ค่ะใช้งานง่ายนะคะ ในเรื่องของระบบแอร์ค่ะลูกค้าค่ะจะเป็นแบบออโต้นะคะ มีในเรื่องของจอแสดงผลมองเห็นชัดเจนนะคะ ในเรื่องของเครื่องเสียงสามารถเล่นในเรื่องของแผ่น ซี ดี นะคะเรดิโอนะคะ เชื่อมต่อผ่านกับสาย อาร์ค หรือว่า ยู เอส บี ได้เหมือนกันนะคะ มีจอแสดงผลนะคะที่จะโชว์ในเรื่องของเวลาแล้วก็วันที่สำหรับคันนี้ค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะลูกค้าค่ะมีในเรื่องของการสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ หรือว่ารับสายโทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยเลย มาพร้อมกับปุ่ม Push Start ค่ะลูกค้ากระจกมองข้างนะคะ จะเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าค่ะลูกค้าค่ะมีในเรื่องของการตกแต่งนะคะ เป็นกระจกนะคะ มีในเรื่องของตัวกล้องส่องกล้องมองหน้าติดที่กระจกด้วย ที่สำคัญค่ะลูกค้าค่ะคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสุดคุ้มจริงๆค่ะ มาพร้อมกับซันรูฟด้วยค่ะลูกค้าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเล็กๆนะคะ การใช้งานบอกได้เลยว่าสุดคุ้มแบบนี้ค่ะลูกค้าทิ้งชื่อและเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ